ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป test สินค้านะคะ ไอ ห้า Gen สิบ นะคะ แรม สิบหก การ์ดจอเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ iGame นะคะ เคสเป็น Rainbow Exynos นะคะ ไฟสี่ดวง เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมประมวลผลกันนะคะ นี่ค่ะ ซี พี ยู Z มองเห็นเป็น ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะคะ ตัวนี้นะคะ เมนบอร์ดเป็น ASRock เอช สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม นะคะ Memory เห็นเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ สี่ นะคะ Memory อยู่ช่องที่หนึ่งนะคะ ดี ดี อาร์ สี่ แปด จิก นะคะ ช่องที่สอง Memory เห็นเป็น ดี ดี อาร์ สี่ แปด จิก นะคะ ตัวนี้เป็นบัส สองหกหกหก นะคะ แต่ว่าตรงนี้แสดงเป็น สองหนึ่งสองสาม เพราะว่าเขาดึงไปเป็นหน่วยประมวลผลต่างๆนะคะ กราฟิกการ์ดเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ มาดูที่โปรแกรมนี้ค่ะ จี พี ยู Z มองเห็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวนี้ แปด จิก นะคะ ดี ดี อาร์ ห้า สองร้อยห้าสิบหก บิต อันนี้ Google นะคะ เข้าเน็ตได้ปกตินะคะ เสียงมาปกตินะคะ เวลาเสียบจอให้เสียบสาย ดี วี ไอ นะคะ ตรงนี้นะคะ ติดปกติหมดนะคะ ประกันมี สาม ปีนะคะ สำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ยกเว้นการ์ดจอมีประกัน หนึ่ง เดือนนะคะ